จังหวะดีๆครับโดดแล้วครับไปเลยครับทึ่งเขาให้ครับ ulti มีฟันนะครับไม่รอดนะครับหนึ่งตัวอ่ามาตัวที่สองเลยดู ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ผมนะครับ Garren Gamer วันนี้เราก็จะมารีวิว skin ใหม่ของ Maloch นั่นคือ Evil Shogun นะครับกับ skin นี้มีเอฟเฟกต์อะไรที่อลังการมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันเริ่มที่เลเวลห้านะครับจะได้ไม่เสียเวลานั่นไงครับเอาหลุดโดดไปครับโดดเลย ulti นะครับนี่นะครับ ulti นะครับคล้ายกับเนตรวงแหวนนะครับของอูชิฮะนะครับมาเลยครับดูดมาเฮ้ยต่อดิต่อดิเพื่อนต่อดิต่อดิครับฟันไม่รอดนะครับเห็นไหม คล้ายกับวงแหวนของอูจิฮะนั่นเอง ulti นะครับมาเรามาเริ่มที่ ulti เลยมาเริ่มก็ skill หนึ่งก็ประมาณนี้นะครับการโจมตีก็คล้ายกับมีเกล็ดอะไรไม่รู้กระเด็นออกมานะครับ skill หนึ่งก็เหมือนกัน ตอน skill โดนฮีโร่หรือ creep นะครับ มีลำแสงคล้ายกับคลื่นพลังอ่ะ อ่าส่วน skill สองก็คล้ายๆกับดูดดูนะครับดูดเห็นไหมมีเนตรวงแหวนนะครับรอบตัวเป็นเกาะ มันสวยงามมากนะครับเป็นเนตรวงแหวนเนี่ยเออโคตรเจ๋งเลยอ่ะ อ่า skin ของ Maloch skin นี้นะครับน่าจะเป็น skin ระดับ Legend หรือเปล่านะน่าเป็นมีความเป็นไปได้สูงนะครับ skin Maloch skin นี้ ตีต่อไปครับเราจะมารีวิวใน teamfight แล้วกัน เพื่อนๆก็รับชมกันได้นะครับประกอบในการตัดสินใจในการซื้อนะครับตอนมาเข้าเซิร์ฟไทยใครชอบยังไงก็ไปรอที่เซิร์ฟไทยได้ เรามาไล่ gank กันต่อเลยครับมาเลยครับเราไม่ gank เลยครับตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นนะครับเดี๋ยวผมจะพาทีมบวกดีกว่ามาเลยมาเลยเพื่อนมาดิ ดูดครับดูดอุ้ยโดดแล้วดูดดูดครับนี่ครับมาแล้วครับเกาะมาแล้ว ulti นะครับสองวิสองวิครับเตรียมโดดโดดเลยครับมาเลยครับโดดแล้ว ตั้งไว้โอ้ว้าวนี่ครับนี่เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์นะครับดูเอฟเฟกต์ดูดมาฟันเลยครับมาแล้วก็ถึกมาเลยครับฟันต่อเลย ulti ครับ skill หนึ่งมาเลยฟันครับฟันต่อเลย นี่ไม่ทันว่ะ เอฟเฟกต์ก็สวยงามมากเลยนะครับโอ้โห ผมว่าน่าซื้อนะครับ skin เนี้ย ใครเล่น Maloch อยู่ก็น่าก็ไม่ควรพลาดนะครับ เราไป gank กันต่อเลยเรามา gank ข้างบนกันต่อเลยครับ Maloch ครับดูดดูครับดูดดูดูดนะเห็นไหมอ่าเป็นเนตรวงแหวนนะครับ เนตรวงแหวนของชิชุยนั่นเอง เป็นสีทิศนะครับเนตรวงแหวน เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะเตรียมเตรียมเตรียมบวกครับเตรียมบวกแล้วมาเลยดูดครับดูดแล้วโดน ulti นะครับ ulti เลย โดดครับโดดโดดเปล่าอุ้ยมารอครับรอจังหวะดีๆครับโดดแล้วครับไปเลยครับทึ่งเขาให้ครับ ulti มีฟันนะครับไม่รอดนะครับหนึ่งตัวอ่ามาตัวที่สองเลยดูดมา ฟันเขาให้ครับมาเลยครับแบทแมนมาเลยซูเปอร์แมนมาเลยมาเลยอืมไม่ทันว่ะเรามา gank กันต่อเลยครับข้างล่างมีประเด็นแล้วนะครับมาเลยครับ ulti เลย ulti เลยครับ ulti ครับโดดไปแล้วนี่ครับกลางปีกฉลาปีกบินครับเอาเลยครับ skill หนึ่งไปดูดมาดูดมาเลยครับฟันต่อฟันต่อครับฟัน ฟันอีกที อือไม่ทันว่ะโอ้โหไม่ทันนะครับเมื่อกี้วิ่งเร็วเกินไปครับ ไม่ทันว่ะใครว่าหนึ่งตัวไล่ดิไล่ดิพี่ไล่ดิไอ้ซูเปอร์แมนน่ะ มาต่อเลย skill รัวๆนะครับให้เพื่อนๆรับชมกันรัวๆเลยดูดเข้ามา skill หนึ่งเข้าไปฟันตีครับตีไม่รอดแน่ครับไม่รอดแน่นอน เฮ้ยเอาดิเพื่อนเอาดิ โอ้โหมันวิ่งโคตรไวอะซูเปอร์แมนอะ ไม่ทันนะครับน่าจะไม่ทันแล้วอะ อ่าเรามาสำรวจป่าบ้างว่ามีใครหลงเหลืออยู่เปล่า เฮ้ย Maloch เอาดิจัดเพื่อนจัดดิ ดึงมามาเลยครับน่าจะชะตาขาดแล้วครับตัวนี้โดนล็อกแล้วนี่ไม่คำหนึ่งตัวนะครับไปแล้วครับบินไปครับหนึ่งตัว เฮ้ยข้างบนว่ามีมีมีประเด็นอีกแล้วนะครับรอ ulti เลย รอ ulti ครับเฮ้ยมาแล้วว่ะไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันอยู่นี่อยู่นี่นี่วะ skill หนึ่งเข้าไป ulti เลยครับ ทึ่งง่อยครับกระโดดมาแล้วเอ้ยต่อดิเพื่อนต่อดิ โอ้โหโดนยำอีกแล้วผมอ่ะ อุ้ยโดนยำแล้วว่ะ เฮ้ยเยอะเกินไปอ่ะผมน่าจะไม่รอดนะครับโอ้แบทแมนอีกหาดูตอนตายได้กันนะครับ หาตอนตายก็ประมาณนี้นะครับ อ่าตอนตายก็ประมาณนี้ อ่าเรามาช่วยเพื่อนแก๊งกันต่อเลยครับมากระโดดเลยครับมาเลยครับกระโดดนี่ตั้งก็ให้ครับมาแล้วอ่าครับหนึ่งตัว skill ไปเลยครับนี่หนึ่งตัวฟันไปครับไม่รอดครับเป็นของเรานะครับ Maloch ก็คิว Maloch นั่นเอง อ่า skin นี้ถือว่าเอฟเฟกต์สวยมากนะครับเป็นเนตรวงแหวนนะครับคล้ายกับของอูจิฮะนั่นเอง ชาลินเงินนั่นเองครับนี่ครับดูดูดูเนตรวงแหวนของชิชุย เป็นเกาะรอบตัวนั่นเองครับ ตอนนี้ ulti ก็เริ่ม cooldown ไวขึ้นแล้วครับไวขึ้นเยอะมากอะ รอครับรอ ulti รัวๆเลย ดูดออกมา รอนะครับรอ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  อ่าเรารอไปครับรอทีมบวกก็ไปช่วยทีมได้ ulti ไปช่วยทีมเลยครับมาแล้วบินไปแล้วตั้งก็ให้ครับนี่ นี่นะครับ ก็ช่วยทีมได้ดีเลยครับ ulti ของมัน ก็ถือว่าโอเคเอฟเฟกต์ ulti อะดูดมาดูดมาอัน skill หนึ่งเข้าไปครับนี่เอาฟันต่อดิต่อดิเพื่อน ลิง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  ลิงไม่ถึงว่ะเอาดิเพื่อนเอาดิ น่าจะไม่รอดนะครับลิงไปละไปหวันแล้ว เฮ้ยมาต่อดิมาต่อดิเอลิต่อดิ ต่อเลยครับต่อเลย ต่อเลยครับต่อ skill หนึ่งเข้าไปดูดเข้ามา มาเลยครับดูดเข้าไปครับดูดเข้าไป skill หนึ่งไปไม่รอดนะครับโอ้ทีมเขาตายห้าแล้วนะครับ น่าจะจบไม่ยากครับแมตช์นี้นะครับก็เป็นเพียงการรีวิว skin ใหม่ของ Maloch นะครับชื่อว่า Evil Shogun นะครับใครชอบเอฟเฟกต์ของมันก็เตรียมตังค์เลยครับเตรียมคูปองกันเลยซื้อที่เซิร์ฟไทยนั่นเอง ผมจะรีบ end แล้วนะ รีบ end เลย ตีเข้าไปครับเห็นไหมมีสเก็ตออกจากป้อมด้วยนะครับสเก็ตคล้ายๆกับ เกตมังกรเกตอะไรพวกเนี้ยเออ ไปกระโดดเลยกระโดดดิกระโดดกระโดดซ้ำเลยครับมาดิ อุ้ยอุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเพื่อนจะตายแล้วอุ้ย โดดไม่ได้นะครับโดดไปกี้ตายเลยเนี่ยครับเรามา gank กันต่อเลยครับมาเลยครับแบทแมนมันเลยเข้ามาดิเพื่อนไม่เข้าหรอกมาดิดูด ดูดเข้ามาครับดูดแล้ว skill หนึ่งเข้าไปฟันครับโอ้ไม่เข้าเหมือนกันไม่โดนนะครับมาต่อเลยมานะครับใครจะถึกกว่าใครใครจะถึกกว่าใครนะครับมาเลย ดูดเข้ามามาดิ skill หนึ่งเข้าไปครับโอ้ไม่โดนว่ะ ulti เลย ทอมเข้าไปครับอ่ะโดนมาแล้วไอ้ดูดิดูดิ skill หนึ่งครับ skill หนึ่งโอ้โหมันผลักไปไม่รอดนะครับโอ้ไม่รอดนะครับชะตาขาดแล้วแบทแมน เรามา gank กันต่อเลย อ่า omen นะครับ omen ล็อกดิเพื่อน รอ omen ล็อกนะครับ omen ล็อกเป็นไหลก็หนีไม่ได้เลยครับอ่าตอนนี้เราได้ของมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะทำการ teamfight เลยครับมาเลยครับกระโดดโลดเต้นเลยครับมาเลยกระโดดไปครับตั้งก็ให้ครับอุ้ยมันบินไปแล้วว่ะ โอ้โหกระโดดไม่ทันน่ะเมื่อกี้งั้นตัด ulti ได้เลย ดูนะครับ ก็ขอจบแล้วกันแมตช์นี้เข้ามาเลยเพื่อนมาเอ็นเลย ฟันเข้าไปครับดูดไม่รอดเลยครับหนึ่งตัวเป็นของเราแล้วครับฟันต่อไปฟันต่อไปครับมาตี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 ระเบิดตัวไม่รอดนะครับอีกหนึ่งตัวแบทแมนมาก็ตามคิวนะครับตามคิวเพื่อนตามคิวใจเย็นฟันเข้าไปหนึ่งตัวนะครับ โอ้โห skin นี้สุดยอดครับ นะแล้วก็ขอทำการ end แล้วกันนะครับกระโดดเลยครับ ทั้ง นี่มินอ่านี่วงแหวนนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเป็นเพียงการรีวิว skin ใหม่ของ Maloch นะครับใครชอบยังไงก็ไปซื้อกันได้ที่เซิร์ฟไทย